อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพานะครับท่านผู้ชมนะครับมานะครับ ผมจะแนะนำเกี่ยวกับยาง ที่กรีดปกตินะครับ กับยางที่ใช้การอัดแก๊สนะครับ มันจะมีส่วน แตกต่างกันยังไงนะครับ ผลดีผลเสียนะครับ ยางที่นะครับ ผมจะกรีดไปด้วยนะครับ แล้วผมจะอธิบายไปด้วยนะครับ เพื่อ ท่านผู้ชมจะได้ดูการกรีดไปด้วยนะครับ ยางพาราถ้า กรีดปกตินะครับ กรีดยางพาราที่กรีดปกติ จะกรีด กี่ปีก็ได้นะครับ ถ้าเรากรีดไม่บาด ถ้าเปลือก ที่เรากรีดผ่านไปนะครับ มันมีการเจริญเติบโตที่ มีความหนาพอที่จะกรีดได้นะครับ 40-50 ปีก็กรีดได้ แต่สำหรับยางพารานะครับ ที่อัดแก๊สนะครับ ถ้าใช้การ เจาะอัดแก๊สนะครับ น้ำยางจะไหลไม่หยุดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาทิตย์ละครั้งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมเขา เมื่อก่อนเขา ก็เริ่มเจาะกันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีผลเสียเยอะนะครับ ในการเจาะ อัดแก๊สนะครับ ยางที่เจาะอัดแก๊สนะครับ ข้อดีของมันคือ <coughs> เราไม่ต้อง มาเดินกรีดนะครับ แค่มา ไม่ต้อง มาเดินกรีดกลางคืนนะครับ เราเก็บน้ำยางอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมากรีดกลางคืน เขาเจาะให้แล้วก็มาเก็บน้ำยาง ครับน้ำยางจะอยู่ในถุงนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือถ้าเราเจาะแล้วนะครับ เรามากรีดยางจะไม่ออกแล้วนะครับ แล้ว เนื้อไม้ด้วยนะครับเนื้อไม้จะเสียนะครับ เนื้อไม้ ถ้าเรา ขายไม้นะครับ ล้มไม้ขาย เปลือกของ เนื้อไม้ของยางนะครับเนื้อไม้ของต้นยางของเรา ทางโรงงานแปรรูปไม้จะไม่ค่อยซื้อนะครับ เขาจะตีกลับ ถ้าเราเอาไปส่งนะครับ เขาจะตีกลับเพราะเนื้อไม้ มันลายนะครับ แก๊สมันเข้าไปทำลายเนื้อไม้ เนื้อไม้จะสีแดงๆดำๆนะครับ ถ้าที่อัดแก๊ส เยอะก็จะดำเลยนะครับไม่มี สีแดงๆนะครับในเนื้อไม้ แล้ว ถ้ามีพ่อค้านะครับที่ทำไม้ยางนะครับรับซื้อไม้ยางก็ ถ้าเป็นแปลงไม้ที่มีการอัดแก๊สนะครับ เดี๋ยวนี้แถวบ้านผมเขาจะไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าซื้อไปก็ เอาไป ส่งโรงงานแปรรูปไม่ได้นะครับ เพราะเนื้อไม้มันเสีย โรงงานจึงไม่ซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นยางสอย ทายา โรงงานก็ จะเลือก ด้วยนะครับ เพราะบางต้น เนื้อไม้จะลายนะครับ ยางทายา เร่งน้ำยางนะครับ แต่ ถ้ายางเรากรีดปกติแล้วเรากรีดสอยไม่ใส่ยา โรงงานก็ซื้อตามปกติ เพราะเนื้อไม้ ไม่ลายนะครับ แต่ถ้าเป็นยางอัดแก๊สโรงงานไม่ซื้อ ข้อเสียมันจะมีเยอะนะครับ ตอนที่ วิธีการอัดแก๊สมาใหม่ๆนะครับ แถวสะเดาจะอัดกันเยอะนะครับ อัดไปอัดมาต้องขายไม้นะครับ ตอนนั้น โรงงานยัง ไม่เลือกไม้นะครับเอาหมด แต่ มาช่วงหลังโรงงานจะเลือกนะครับ โรงงานจะไม่ซื้อ แถวสะเดาก็เลยไม่มีใคร อัดกันแล้วนะครับ ก็เนื้อ แก๊สมันเข้าไปทำลายเนื้อไม้นะครับ น้ำเลี้ยงมันจะออกเยอะนะครับ ยางก็ไม่ได้ พักด้วยนะครับน้ำยางจะไหลไม่หยุด จนกว่า แก๊สจะหมด แล้วก็มาอัดเพิ่มเข้าไปอีก เจาะที่ใหม่แล้วก็อัดเพิ่ม แก๊สเข้าไปอีก ใครว่าดีก็ดีนะครับแต่ผมว่าไม่ดี เพราะว่าผลเสียนะครับ มันมี เยอะกว่าผลดี ผลดีแค่ได้น้ำยางเยอะแค่นั้นเองนะครับ แต่ผลเสียคือ ไม้ยางโรงงานไม่รับซื้อนะครับ โรงงานที่แปรรูปไม้ แล้วน้ำหนักไม้น้ำหนักของไม้ยางพาราด้วยนะครับจะเบาขึ้น นะครับเพราะว่า เนื้อไม้จะแห้งนะครับมันแห้ง ยาง ไม่สามารถที่จะ ส่งอาหารนะครับ หาอาหารเลี้ยงลำต้นได้เพียงพอนะครับ ในการอัดแก๊ส ใน กรีด ตามปกตินี่จะดีมากกว่านะครับดี ไม่มีผลเสีย ไม้ยาง ยิ่งโตนะครับก็ ยิ่งราคาดี อายุไม้ ยางที่ยิ่งโตนะครับ ไม้จะยิ่งหนักนะครับสำหรับ600นะครับ แล้วก็ อีกหลายๆ พันยางนะครับที่ ปลูกกันอยู่นะครับ ว่าอายุมันเยอะ เนื้อไม้จะหนักนะครับ ตัดแล้วต้องเอาไปขายเลยนะครับ ถ้า เกิดเราค้างนะครับค้างคืนไว้1คืนนะครับ พรุ่งนี้เช้าไปส่งน้ำหนักไม้จะเบา แล้วต้นยางที่เล็กๆนะครับ น้ำหนักของ ไม้ยางจะเบามาก เราต้อง ตัด ก็ต้องนำไปส่งโรงงานเลยนะครับ จะได้น้ำหนักดี ผมก็ เคยทำนะครับ ไม้ยางพารา ก็เก็บ ซื้อนะครับตามสวนที่มัน เกิดหักล้มนะครับ ก็รายได้ก็ดีนะครับแต่ว่ามันเหนื่อยนะครับ หนักด้วย แพ้การกรีดนะครับการกรีดที่ ปกตินะครับ เราไม่ต้องไป เสียค่านู่นค่านี่นะครับ เสียแต่ค่ามีดกรีดยาง ค่าหินลับมีด แล้วก็ค่าปุ๋ย ยาง600ยิ่งยาง600จะยิ่ง นะครับ600ธรรมดาจะยิ่งกรีดได้นานนะครับ ยางอัดแก๊สก็เหมือนกับยางทายาเร่งน้ำยางนะครับ ถ้าไม่ได้ อัด แก๊สต่อก็ไม่ออก ยาง ทายาเร่งน้ำยางก็ ถ้าไม่ได้ทานะครับหมดฤทธิ์ยาก็ไม่ออกนะครับ ยาเร่งน้ำยางทาแต่ละครั้งก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แก๊สนี่ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็น อาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าก็ เพราะว่าผมไม่ค่อย สนใจนะครับเพราะว่า มันมีผลเสีย แต่ที่รู้สึกว่าจำได้น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผม พาดูยางแมนนี่นะ นี่เป็นยาง แมนนี่นะครับดูยางแมนนี่ออกนะครับ ยางทายานะครับแต่ทาไม่เยอะนะครับก็ได้ ถ้วยนี้ กี่ออน เดี๋ยวผมดูที่ก้นถ้วยนะ กี่ออน ตัวนี้ มันไม่บอก แต่ว่าเป็นถ้วยจัมโบ้นะครับ เต็มถ้วย ก็เต็มถ้วยเลยนะครับ ข้างล่าง ยิ่งต้นยางยิ่งโตยางจะยิ่งออกดีนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามนะครับ รับชมนะครับ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ